ตั้งแต่องค์ได้ตรัสรู้แล้วเด้สองพันกว่าปีประทีบดวงใหญ่คือธรรมะธรรมสองพระพุท,ท,ทธเจ้าไม่ดับเลยสักทีจนป่านนี้ <c oughs> ส่วนประทีบนั้นดับเป็นอย่างไฟฟ้าก็ดับเป็นตะเกียงก็ดับเป็ดดับแล้วก็มืดตือไม่เห็นอะไรทั้งหมด พระอาทิตย์ในจันทร์ก็ดับศูนย์ 7. เนตเดี๋ยวก็ตะวันตกเลี๋ยวก็ตะวันขึ้นเดี๋ยวก็เดือนเพ่งเดี๋ยวก็เดือนดับและสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นสว่างก็จริงแหละจะเห็นได้ก็เมื่อคนมีตาดีคือตาใสสว่างอยู่จังคือมองเห็นได้ <c oughs> ส่วนธรมมรมะธรรมสอนของพระพุทธเจ้าสองสว่างตลอดเวลาไม่ว่ากลางคืนไม่ว่ากลางวันสำหรับผู้ที่มีจิตใจที่เป็นที่เป็นไที่จิตใจใจสะอาดโดยสุดเรียกว่าคนมีตาดีสองสว่างให้เห็นกู้หมด ส่องสว่างตัวของเราก็เห็นคือเห็นรูปเห็นกายเห็นความเกิดความดับคนเราไม่ค่อยเห็นความเกิดความดับกระทิศหรือกระทิดไปจันส่อสงทักเท่าไรมันก็ไม่เห็นความเกิดความดับอันนี้จะ่องเท่าไรเท่าไรต่อสองเกิดมาตั้ง สี่สิบห้าสิบปีหกสิบเจ็ดสิบปีมันก็ไม่เห็นคือคนที่ตาไม่ดีส่วนธรรมะตราสอนของพระเจ้าเห็นชัดเลยทีเดียวความเกิดความดับความชินความสูญสายแห่งสังขารร่างกายน,นั่นจึงว่าเป็นของดีวิเศษยิ่งกว่าดวง ดวงพระทิตไปจันทกันได้ไห้ก็แสงสว่างเท่าไหร่คือพระพุทธเจ้าท่านเทศนาวะนัิปัญญาสมาอาภาแสางสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่คือมันไม่เท่าปัญญาเลงปัญญานี่ยคือเรียกว่าแสงสว่างอย่างยิ่งแสงสว่างทั้งหลายทั้งสองมด รู้ปัญญาไม่ได้สองเข้าไปถึงภายในใจที่มันมืดมันหนามีกิเลสทับผมอยู่ภายในใจสองเห็นหมดสองจนกระทั่งทะลุกโกลหมดส่วนปัญญาสองเข้าไปทำรรมากทำสองปุริจานั้น ก็คือปัญญาเองธรรมของผูุ้ทธเจ้านั้นถ้าจะพูดในหนึ่งเรียกว่ามีธรรมธรรมที่เปิดแล้วในอย่างใบันเปิดคือระพได้เจ้ารัสรูแล้วธรรมทั้งห,าหาลายพระองค์ศัสรูเรียกว่าธรรมเปิดแล้วเปิดมัดทุกสิ่งทุกอย่างคือเบิกบาน ควาองใส่ทำมันนั่นยกว่าทำเปิดแล้วมากยิ่งกว่ามากเหลือที่จะคันนาอันที่พระองค์ตรัตถุอย่างพระองค์เสด็จไปในไม้ได้ป่าไม้แต่เขียนหยิบใบได้ป่าใบแต่เขียใในยขึ้นมาชูให้พวกอภิสุงสงฆ์หลายฝังว่า ไบไม้ที่อยู่ในกำมือของเรากับอันที่ตกเลี้ยล่าอยู่ตามทั้งหลายเหล่านั้นในป่าในเทือนอะไรจะมากกว่ากันที่คือทั้งหลายลวันตกเลี้ยล่าอยู่ตามมันนั้นมากกว่าชั้นใดธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าที่โพ์เทศนสก็มีนิดเดียวเท่านั้นเท่าอยู่กบมือนี่แหละอันที่ไม่ได้เทศนั้นมากกว่านี้อีก เหมือนกับใบไม่ใบตะเกียนมีทั่วฝ่าท,มมาทุ่งตกเกียร่าถึงนนธรรมะที่พระองค์เจ้าตัสรุอันที่ตัสรุที่มาเทศนาสังสอนที่เรียกว่าธรรมโมปฏิปนะมีนิดเดียวทองสว่างนิดเดียวเท่านั้น แต่ว่าทรมากถึงมากม้หวงหลายทศกไณฐ์ก็เอาเถอะสรุปได้คือทุกสม,มุทัยนิโรธมรกนั่นเองไม่หนีจากทุกสม,มุทัยนิโรธมาอริยสัจสี่ทั้งนั้นขยายกว้งออกไปเล็กๆน้อยก็อริยสัจสี่นี่แหละอย่างทุกแล้วก็เข้าใจกันอยู่แล้ว ฆาสสาปัญญาที่มรณะทุกโ,โกกาบิเตวทุกขโทมนะดุกวายากทุกทั้งนั้นเลือที่จะพัรณานานับทุกอย่างจะมาเคยอธิบายฟังมะทุกริยาบทตคนเราเกิดขึ้นมาีแต่ทุกทท้งนั้นนเกิดขึ้นมาไม่มีอะไรเลยนอกจากทุกเกิดขึ้นมาแล้วดับทุกดับไป อันนี้คำสองนของเทศนาอย่างนี้แล้วคนยากนักที่จะรู้ยากนักที่จะเข้าใจนั่นเลยคือว่าคนปัญญาไม่ดีคนตาไม่ดีถึงจะเทศนาทักสักเท่าไหร่ก็ไม่รู้จะพูดสนาอะไรพูดสักเท่าไหรก็ไม่เข้าใจเรื่องทุกข์่นี้ก็ไม่เข้าใจ เป็นว่าธรรมโมบริโปโภในที่นี่นั่นเทศนาทัางสอนให้ฟังแต่คนตาดีเท่านั้นคนตาไม่ดีละเทศนาแท้าะอะไรประเทศถึงไม่เข้าใจอันนี้เรียกว่าธรรมะที่พระองค์เปิดแล้วพระองคเปิดธรรมะที่พระองค์ไม่ได้เปิดเผยยังลึกลับเข้าไปตัวนี้อีกมากมา พระองคอ 4, 5, ์สิ่นพระชนก่อนสี่สิบห้าปีทชิ่นพระชนกเลยธรรม,มนะแล้วยังฝังอยู่ในดินมันนะ่นแหละรู้มหาเจียมันเกิดไอ้แก่ธรรมชาติที่น้ำมนะันไอ้ไอ้ของที่ธรรมชาติที่อยู่ในดินนั่นนะ่ะะหกปดลี้ลักอยู่ในนั่นนะ่ะไม่มีใครเห็นหรอกวนที่พระองค์เปิดเผยนะคะคือคล้ายๆเราองค์ดุดคนคนมาได้ แฉพาะอันส่วนที่ออกมาใช้นั่นอันที่ยังอยู่ในดินลึกับอยู่แต่นั้นยังลึกัลบอยู่มากเลย <c oughs> เรียกว่าทำยังไม่เปิดทำมัน,นแท้ที่จริงนั่นทำโมปรดิโภในที่นี้แหละ ธรรมอันลึกลับอันที่ไม่ได้เปิดก็เรียกว่าธโมปฏิโภเหมือนกันธรรมที่พองคเปิดเผยมาแล้วก็เรียกว่าธโมปฏิโภคเหมือนกันธรรมเปียกเหมือนกับปที่ที่ไม่ได้เปิดเผยนั้นมีใสสว่างอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันถึาไม่เปิดก็ใสสว่างคือแสดง ที่ให้เห็นทุกสิ่งทุกประการว่าสิ่งนี้ดีสิ่งที่ชุสิ่งที่สิ่งนี้ชั่วที่ชัดเจนทุกสิ่งประการอย่างว่าทุกสิ่งทุกประก,การเป็นธรรมะทั้งหมดต้นไม้ภูกเขาต้นไม้ส่วนหยาไม่ใช่ของมีวิญญาณต้นไม้ส่วนหยาเป็นเป็นธรรมะ ถ้าสัตว์ถ้าเป็นของเงย,อยียายาถ้าทั้งมดตั้งแต่มดดำมดแดงขึ้นมาก็เป็นธรรมทานั้นธรรมคืออะไรคือสภาพเป็นจริงอันนั้นเละเป็นธรรมแล้วนะสภาพเป็นจริงอะไรต้องเป็นจริงอะไรเรียกว่าธรรมแล้วนะแสดงชัดในตัวเลย ถึงไม่ถึงพระองค์ไม่ไม่เทศนามันก็อปิดธรรมอยู่แล้วแสดงทัดในตัวอยู่แล้วที่พระองค์มาแสดงให้ฟังนะั้นคือแสดงที่แจงออกไปโดยลำดับอย่างว่าทุกสมุทัยนิโรธมาทั้งสี่ทุกอยู่ที่ไหนลหะไปอยู่ในมนุษย์นั่นแหละอยู่ในคนนั่นแหละทั้งคนไม่มีจะมีทุกข์งไง สมดทัยก็ตัว,ต,วตัวเศษที่เกิดทุกข์กัเกิดจากมนุษย์จากคนนั่นแหละนี่รียว่าก,กความดับทุกข์ก็คือคนนั่นแหละดับทุกข์มากทาง,ทางนี้นถึงความดับทุกข์ก็คือคนนั่นแหละดับทุกข์คนั้นั้นมีคนไม่มีอริยสัจสี่แต่ว่าธรรมมีอยู่ธรรมในของไม่อยู่งั้นตามเดิมน,นั่นแหละทว่าธรรมโมปฏิโวคนั่นนหะสภาว่าธรรม นี่ว่าทำให้ของมีอยู่จะให้แต่ใดมาพระพุทธเจ้าตัดสะรู้กขไม่ใช่อื่นใครคือเอาธรรมนั้นมาไอคือรู้ธรรมนั่นเองธรรมที่พระองค์รู้นั่นเรียวกว่าพระองค์ตัดสะรู้ธรรมอันนั้น <c oughs> ไม่ได้หมายจะอื่นใครของมีอยู่ทั้งนั้น ทุกขุมมีอยู่แล้วทั้งมหมษาไทยก็มีอยู่แล้วนีโรธมาก็มีอยู่แล้วแต่คนไม่เห็นพระองค์ศาสนาลูกเลยจึงค่อยเอามาแสดงชี้แจงให้คนฟังมนุษย์ทั้งกวงฟังยังค่อยรู้ตามเห็นตามพระพุทธเจ้าการรู้ตามเห็นตามอาอาร์อกวานั่นเราเรียกว่าศาสนาพระพุทธพระพโคดม คือศาสนาพุทธเจ้าคือคำสอนของพุทธเจ้านั่นเองแท้ที่จริงมันมีอยู่คำสอนนั้นแต่ว่าไม่ใช่ของพุทธเจ้าโอ้ไม่รู้เหมือนกับทรัพย์ในดินจินในน,น้ำตั้งแต่ไหนแต่ไตามาเคล็นินจนินดาหลายมือหลายลาย้ลานปีมาแล้วมีอยู่ยนั้นแต่คนใดไปขุดพ,พบเข้ามาเป็นเจ้าของเรียกว่าสมบัติของคนนั้น ธรรมะก็เหมือนกันเป็นของมีแต่เดิมพระองค์เป็น้นว่าถึงหกปีถึงว่าอน,นีนท่ที่พระเดชพบได้เจอธรรมะอนะทุสมาแสดงว่าสอนพวกลรอกเหตุนะั้นแล้วพุทธเจ้าจาาึงว่าเขาลบใครนะว่าเราเป็นใหญ่เป็นโตยิง่งกว่าสิ่งของมดในโลกนี้ ไม่มีที่เคารพธรรมดาคนไม่มีที่เคารพต้องต้องอยู่เป็นทุกข์เท่านี้จริงที่เคารพจะเกิดส้นทรียไปอยู่เป็นทุกขพระพุทธเจ้ายัางพิจณาไปมาไม่มีสิ่งใดนอกจากธรรมะครรสอตนนอกจากธรรมะอธมมิบกรู้นั้นเพื่อองค์เคารพเพระอจะทำ ไม่พระองค์เคารพพฤติธรถ้าหากพักเราอะไรเหานี้เราเคารพอะไรแล้วกันี้ั้นสิ่งใดที่เรารู้แล้วเข้าใจแล้วเห็นไปจักขึ้นมาในใจอันนั้นเรียกว่าธรรมเกิดขึ้นในจิตใจของเราเราควรเคารพธรรมอันนั้นเราควรนับถือธรรมอันนั้นเราควรยึดมั่นธรรมอันนั้นไว้ตลอดชีวิตเลยชีวิตของเราเป็นของมีขาด ถ้าทําอย่างนั้นได้ไม่ใช่รู้เ,เดี๋ยวประดาแล้วจะทิ้งเสียอันนั้นทำไม่รักเราแต่เราไม่รักทำทำเลยไม่อยู่กับเราไม่เหมือนระพูทธเจ้าท่านเป็นผู้สูงสุดยิ่งกว่ามนุษย์สาวโลกของวงคงพวยังหาที่สแสวงหาที่ขลรบหาที่ไหนไม่ไม่มีที่ไหนแล้ว นี่เป็นพระธรรมเท่านั้นจริงเคารพพระธรรมถ้าหากว่าไม่มีธรรมะเป็นเตัวอยู่ธรรมะนี้อยู่ในธรรมะนี้ไม่มีในโลกเลยนะของนี้อยู่แล้วมนุษย์ของเราก็หาที่พึ่งไม่ได้และหาธรรมะอะไรไม่ได้นะอาจารย์มาพูดเคยพูดว่า ทำเป็นของเก่าก็ของเรานี้แหละของเกา่าแต่นั้นจะได้ก็ลมเป็นอยู่อย่างนั้นถ้าหาแล้วเกิดขึ้นมาเนี่ยจะมาพูดง่ายๆกี่วะแล้วเ,เกิดขึ้นมานั่น <c oughs> ได้ฟังเทศฟังธรรมคำสอนพระพุทเจ้าชิ้นหาชิ้นแตกทำมาบทจิต แต่หนแต่ละปู่ญาตาทวดก็เคยฟังแต่อันนี้แหละไม่นอกเหนือไปจากนี้ไม่เคยนอกเหนือไปจากปัจจธรรมทั้งสี่อริยสัจสี่ทุกสมุทัยนิโรธไม่เห็นจืดทักสีไม่เห็นจืดจางให้ฟังได้เท่าใดยิ่งทราบซึ่งยิ่งลึกซึ้งเข้าไปละเอียดเข้าไปทันสอแสดงสอนเขา ให้เห็นเขาแจ้งจริงเข้าไปเท่าไรยิ่งภาพซึ่งละเอียดแล้วออกนั่นในว่วธรรมของเก่าไม่ได้หมายถึงอื่นกลรหรอกนอกจากนั่นอีกคนเก่าอีกเป็นคนฟังคนผู้เก่านะั่นแหละไปฟังนั้นหละคนผู้เก่าเนะี่ยมาอยู่เทพกับคนผู้เก่ามาอยู่หัวเมืองมันนอกน้องขายยังวัดน้องคายอยกับคนผู้เก่าเท่านั้นเัง หูกับหูของเก่าตากบตาของเก่าจมูกนิ้วไกับของเก่าไม่ใช่เอามาเจออื่นใครคนทั้งหลายไปหานู่นนอกจากตัวของเราเลยไม่เจอถามสักทีไปหาสิ่งอื่นเพราะนา็ไปหาสิ่งที่มันไม่มีของนีงของไม่มีคุเพราะนาไม่เเจน ทั้งเทพไม่รู้เรื่องมันไม่รู้เรื่องเลยภพาวน้า,นานไม่เป็นนะไปหาของไปนอกไม่เป็นนะหาของเก่าทันงี่มันยังไม่เป็นธรรมะเป็นของมีอยู่แต่ไหนแต่ไรมาในโลกอนี้พระองค์ก็มาหาของเก่าเน,นี่ยเมื่อเห็นของเก่าแล้วมันเข้ามาในตัวแล้วค่ะนี่ <c oughs> ธรรมะเ่องของไม่เสื่อมโทรมชักที่จะไหนได้ อันนี้อธิบายฟังเอาเพียงแค่นี้เอานั่งกรรมฐานหาธรรมะของเก่ากว่านี้ต้องเอาที่อื่นเอาธรรมะของเก่านั่นแหละ ของที่มีอยู่แต่เดิมคือพิจารณาที่กายขอยงเราเนี่ยเมื่อใดเมื่อใดก็พิจารณากายในี่ยนนั้นเพราะกายนี่เป็นที่ตั้งของของทุกข์เพราะกายนี่เป็นที่ตั้งของอุปทานกายนี้ตั้งหากว่าเห็นชัดตามเป็นจริงแล้วมันวางถออนอุปทานได้นั่นจึงเะพ้พจากทุกข์มีกายเดียวยังก็เป็นทุกข์ มีกายไม่คือเป็นผู้ยึดถือกายเนี่ยยังค่อยป็นทุกข์อันนี้เรียกว่าของเก่าพิจารณาซ้ำๆเราสรบาบไปแลว้วสทกทีั้งแต่เกิดจนวันตายพิจารณาไม่จบในสิ่งสักทีการเห็นของเก่ามันเป็นของไม่จริง ไม่ขอไม่ิดจากสีชัดเจนลงไปตามเป็นจริงเห็นตามจริงยิ่งภาพขึ้นในใจความที่จะเห็นตาม็นจริงจิตต้องเป็นต้องนิ่งเป็นหนึ่งซะก่อนถ้าจิตไม่นิ่งไม่เป็นไม่เป็นไม่เห็นไม่จิตไม่นิ่งเป็นหนึ่งแล้วไม่เห็นตาม็นจริงธรรมดาจิต มันมีอาการที่เรียกว่าจิตมันนิ่งไม่ได้จิตทิ่นไม่นิ่งเลยแหละคิดส,ส่งสายพุ่งแต่งสารพัดทุกอย่างแต่ปุุงแต่งจะตามอาการภายนอกแต่ว่าถ้าหากกู้มีเงียบคายภายในรุงแตงไปพิจารณาไปตามเรื่องตามราว แต่ว่ามันคิดมันตั้งมัน่เนเฉพาะในสิ่งเดียวมันก็มีเวลารวมได้เหมือนกันถ้าจิตคิดนึกสงสยัยแจอาการต่างๆไปภายนอกไม่มีหลักมันก็รวมไม่ได้ก็จะเลิดเปิดเผนไปภายนอกหมเดเลยจิตมันต้องเป็นอย่างนั้น ธรรมดาพุทธศาสนาสอนต้องสอนเข้ามาถึงจิตจิตนี่แหละเป็นเป็นใหญ่จิตนี่แหละเป็นประธานสอนเข้ามาถึงจิตและจริงทัางหร่นะความ,มดที่วุ่นวายสงสัยกันั่นนะมันออกไปจจิตอันเดียวท่านสอนให้มันออกไปจากจิตอันเดียวก็นั่นนะถ้าพุทธศาสนาสอนนะสอนถึงจิต มันออกไปจากจิตนั่นก็รวมเข้ามาถึงจิตอันเดียวนั่นก็ไมมีคิดนิดเลยรวมเป็นใจและกัยคิดเลยกลายเป็นใจทั้งรวมเข้ามาแล้วกลายเป็นใจนิ่งเฉยมไม่คิดไม่นิดไม่ปุ่มไม่แจ่งอันนั้นเรยรวมเป็นใจอันนี้อยากจะให้คิดก็ได้เ่าหนังนั้น ทันรวมไม่จ่ะจะให้คิดก็ได้ไม่คิดก็ได้คิดไปอยู่ในคอรเขตเดี๋ยวเข้ามารวมอีกเม่คิดปุงแต่งอะไรสั่งไม่ปุงแต่งอะไสารแล้วพัดทุกอย่างมันออกไปจากใจรู้ักว่าออกไปจากใจเมื่อคิดไปมันเลยหมดเรื่องก็กลับเข้ามาเป็นใจอีกคิดกับใจมันคนละอันค่ะใช่การคนละอย่าง จิตเป็นผู้คิดใจไม่คิดหม่นึกมีความรู้สึกเฉยคิดจิตนั่นแหละเมื่อจะตีควบคุมให้อยู่ในขอบเขตเมื่อคุมให้อยู่ในขอบเขตแล้วมันจะรวมเป็นใจรวมเป็นหนึ่งรวมเป็นใจคิดกับใจนั้นต่างกันอย่างนี้ แต่แท้ที่จริงทั้งก็คพูดหอกว่าจิตในใจอนั้น,ใ,น,ใ,นใจอนไริตอนั้นพูดเหมือนกันแล้วนั่น <c oughs> คนเราที่ไม่มีจิตไม่มีจิตมีใจไม่มีแลคนในโลกมันต้องมีทุกคนนแต่ว่าไม่เห็นจิตในใจของตนนาทีมันลำบากตนนัวนี้ไม่สามจิตจะไปไหนไม่มีสถานีจอดที่ไหน นั่นแหละมันค่อยอยุ่งขั้นมีจิตมีใจใหเห็นจิตเห็นใจแล้วมัก็ค่คอยสงบลงไปในคนที่สุดกะสงบนิ่งจิตใจอเดียวละจิตใจเดียวเอกศึกษาลมเรียกว่าใจปัญนาสมาธิเรียกว่าใจเอกศึกษาลมนี้ไม่ทันเป็นใจแค่อพนาสมาธิได้ก่อนเพราะเป็นใจแค่ ท่านแยกหลายอย่างหลายเรื่องท่านพูดเป็นอาการอาการอไรแต่พูดเรื่องใจเดียวนั่นแหละเหตุนั้นจึงให้พิจารณาตรงนี้แหละตรงกายของเราเนี่ยพิจารณาตรงจิตของเราเนี่แหละกายก็จิตเท่านี้แหละไม่มีอื่นไกลให้พิจารณาแล้วก็พิจารณาไปเถอะพุทธศาสนานี้ให้ให้รักษาจิตกับใจเท่านั้น ในร้างกายจิกตกับกายกันนั่นมันทำชั่วมันคิดชั่วกปเห็นมันทำดีคิดดีกว่าเห็นคิดยากคิดละเอียดอะไรเห็นงดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมัน็รวมลงไปได้เองญญาง่ายๆแค่นี้แหละทำสมาธิเองค่ะ